สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่รักต้นไม้กันนะคะ วันนี้ค่ะป้าแต้จะพาเพื่อนๆทุกคนค่ะ มารู้จักพืชตระกูลอะโลคาเซียกันบ้างนะคะ สำหรับพืชตระกูลอะโลคาเซียต้นนี้นะคะ มีชื่อว่า ต้นสบู่เลือดนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าต้นพญาลิงดำนั่นเองนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ มาดูลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาจะเป็นสีเขียวเข้มเลยนะคะเพื่อนๆนี่นะคะ เส้นกระดูกของใบก็จะเป็นสีเขียวเข้ม สีเดียวกับใบของเขานะคะเพื่อนๆนี่นะคะสะดือของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวป้าแต้จะโฟกัสให้ดูค่ะ นี่นะคะสะดือของเขาก็จะออกเป็นสีเขียว เข้ม ออกดำค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ รอยหยักระหว่างหูนะคะ จะยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะเพื่อนๆสำหรับต้นว่านต้นสบู่เลือดนี้นะคะ หูนะคะ หูของใบของเขานะคะ จะชิดติดกันเลยค่ะ นี่นะคะ สำหรับต้นสบู่เลือดค่ะเพื่อนๆมาดูลักษณะของ หลังใบของเขาค่ะ หลังใบของเขานะคะ ก็จะออกเป็นสีม่วง ม่วงเข้มเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็เส้นกระดูกหลังใบก็จะนูนนะคะเนี่ยเส้นของเขาจะนูนๆนะคะ ลำต้นก็เป็นสี ม่วงเข้มค่ะเพื่อนๆม่วงเข้มออกไปทางดำเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ พืชตระกูลอะโลคาเซียสบู่เลือดนี้นะคะ จะไปมีความคล้ายกับ อะโลคาเซียยูคาตันปรินเซสนะคะ ซึ่งเป็นบอนนำเข้านะคะสำหรับยูคาตันปรินเซสนะคะ แต่ก็ราคาเขาก็จะแตกต่างกันนะคะ บอนอะโลคาเซียยูคาตันนั้นจะมีราคาแพงกว่าบอนสบู่เลือดของไทยนะคะเพื่อนๆ สำหรับ การขยายพันธุ์ของต้นสบู่เลือดนี่นะคะ เขาจะขยายพันธุ์โดยใช้ หน่อและก็หัวนะคะเพื่อนๆ จะไม่มีไหลนะคะ จะไม่มีข้อไหลเหมือนพืชโคโลคาเซียนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ต้นสบู่เลือดนี้นะคะ เขาจะชอบดินร่วนนะคะ ดินร่วนแล้วก็ ใช้ดินเหมือนที่เราปลูกบอนสีทั่วๆไปค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เขาชอบชื้นนะคะ แต่ไม่ชอบแฉะนะคะ เพราะฉะนั้นการ รดน้ำไม่จำเป็นจะต้องแฉะมากนะคะเพื่อนๆ และไม่จำเป็นจะต้องให้มีน้ำขังนะคะ เพราะถ้าเกิดเขาแฉะแล้วก็มีน้ำขัง มันจะทำให้รากเขาเน่าได้ค่ะ นี่นะคะ สำหรับ ต้นสบู่เลือดนี้นะคะ ถ้าโตเต็มวัยแล้วนะคะ เขาจะมีความสูงประมาณ ถึง 2 เมตรเลยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับ สบู่เลือดต้นนี้นะคะป้าแต้ได้สั่งซื้อหัวมาเพาะปลูกเองนะคะ เพาะได้ประมาณ 3-4 เดือนแล้วค่ะ ก็จะ ได้ ความสูงประมาณ 30 เซนอยู่นะคะเพื่อนๆ เป็นพืชตระกูลคาโลคาเซียที่มีความ ที่เรียกว่าถ้า เพื่อนๆที่รัก บอนนะคะ บอนสายดำนะคะ ก็แนะนำสบู่เลือดอีกต้นหนึ่งนะคะ ไว้สะสมแล้วก็ปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ ปลูกหน้าบ้านไว้ก็จะดูสวย ประดับบ้านของเราค่ะ หรือตามร้านอาหารนะคะ เขาก็นิยมปลูกกันนะคะ ประดับหน้าร้านของเขา สร้างบรรยากาศความร่มรื่นดีนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะสำหรับคาโลคาเซียสบู่เลือดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะป้าแต้ ก็คงพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักต้นสบู่เลือด กันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะคะ ป้าแต้จะมาอัปเดตนะคะ ต้น สบู่เลือดกับต้น อะโลคาเซียยูคาตันปรินเซสนะคะ ว่าเขามีความแตกต่างกัน และความคล้ายกันตรงไหนบ้างอะไรยังไงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์และให้ความรู้แก่เพื่อนๆนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าแต้ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิป ใหม่ๆมาเสนอเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ